สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เลนส์ สองชั้นนะคะ ที่เขาเรียกเลนส์ bifocal นะคะ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้มันจะต่างกับเลนส์ progressive นะคะ เลนส์ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเลนส์มองไกลแล้วก็ดูใกล้นะคะ เลนส์แบบนี้มันจะสักประมาณเมื่อสัก10กว่าปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะคือจะเป็นเลนส์ที่ คนเขานิยมมากนะคะเพราะว่า progressive เนี่ยสมัยนั้นน่ะสมัยก่อนนั้นน่ะ คนจะยัง นิยมใช้กันน้อยนะคะจะใช้ก็ต่อเมื่อคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่า ผู้บริหารหรือว่าคนที่แบบว่าเริ่มมีสายตายาว แล้วเป็นคนที่ทันสมัยหน่อย เขาก็จะไม่อยากจะใส่เลนส์ที่มันมีรอยบ้างให้เห็นชัดๆ ในอดีต <laughs> ในสมัยก่อนเนี่ยคือเลนส์แบบเนี้ยคือบ่งบอกถึงความมีอายุหรือว่า ความสูงอายุของคนที่ใส่แว่นชนิดนี้นะคะ ทีนี้พาจะมาบอกว่าบางคนเนี่ยลูกค้าเขาบอกว่าใส่เลนส์สองชั้นเนี่ยคือใส่แล้ว ไม่สะดวก หรือว่าใส่แล้วเดินไม่ได้ หรือว่าใส่แล้วหาจุดระยะอ่านหนังสือไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเลนส์สองชั้นตัวนี้ มันจะใช้ง่ายกว่าเลนส์ progressive แต่ถ้าสมมุติว่าคนเคยใช้เลนส์สองชั้นแบบนี้ แล้วพอมาใช้ progressive ทีนี้นี่ง่ายเลยสบายเลยนะคะ เริ่มต้นจากการที่ใส่แว่นสองชั้นแบบนี้นะคะอยากจะแนะนำว่าคนที่ตัดแว่นสองชั้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยคือใส่แล้วเดินไม่สะดวก หรือว่าเดินแล้วหกล้มหรือว่า เดินแล้วเห็นพื้นสูงสูงต่ำๆนะคะก็จะบอกว่าให้ลองดูนะคะว่า เวลาที่เราใส่แว่นสองชั้นแบบนี้นะคะ เราใส่แล้วเนี่ยนะคะ ตัวเลนส์สองชั้นตัวรอยบั้งสองชั้นตรงนี้นะคะ ตัวบั้งสองชั้นตรงเนี้ยให้ต่ำกว่าตาล่างเราอะนะคะประมาณสัก2มิลนะคะ มันก็จะพอดี แต่อย่าให้ต่ำกว่า 2 มิลนะคะ ถ้าต่ำกว่า 2 มิลเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราดูหนังสือเนี่ยมันจะต้องคอยชะเง้อขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ต่ำกว่าสักประมาณ 2 มิล เพราะ 2 มิลเนี่ยเวลาต่ำกว่า 2 มิลเนี่ยพอเวลาเราเดินเนี่ย ตาเราเนี่ยพอเวลาเรามองไกล มันก็จะ เหลือบพ้นเส้นแบ่งตรงกลางเนี่ยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในลักษณะสูงขึ้นไปแบบนี้ เวลาเราก้มต่ำเวลาเรามองพื้นแล้วที่เราก้มต่ำหรือว่าบางคนไม่ก้มต่ำมันก็จะไปเห็นว่ามันก็จะไปทาบเส้นนี้ มันก็จะไปเจอระหว่างมองไกลกับมองใกล้ มันก็จะเป็นลักษณะ เหมือนกับ เหมือนกับเป็นภาพซ้อนเป็นภาพเบลอนะคะฉะนั้นพาถึงได้บอกว่าให้ต่ำกว่าหนังตาล่างเราอะประมาณ2มิลนะคะแต่โดยทั่วไปเนี่ยคือช่างแล้วก็หลักทฤษฎีในการปฏิบัตินะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่า2ชั้นตรงเนี้ยให้อยู่ในระดับแนวเดียวกับหนังตาล่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่สะดวกนะคะมันจะใส่ลำบากถ้าให้ต่ำลงมากว่านี้สัก2มิลนะคะ2มิลมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะคะแต่ว่ามันต้องอยู่ที่การดัดแว่นตรงหน้าแว่นตรงแป้นจมูกของเราด้วยนะคะว่าต้องดัดให้มันพอดีนะคะดัดให้มันพอดีแล้วมันจะอยู่ในลักษณะว่า เหลื่อมต่ำลงมากว่านี้สัก2มิลมันก็จะพอดีลองดูนะคะว่าเพื่อนๆท่านใดที่ใส่แว่น2ชั้นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกว่า เวลาดูหนังสือมันจะต้องคอยชะเง้อคอขึ้นลักษณะนี้พอนานๆเข้าปุ๊บมันก็จะปวดคอตรงนี้หรือว่าบางคนที่ใส่สูงขึ้นไปแบบนี้เวลาเดินมันก็จะเห็นพื้นแบบสะดุดสูงๆต่ำๆถ้าเห็นว่าเวลาเดินแล้วสะดุดสูงๆต่ำๆลองไปให้ช่าง ที่ทำอยู่นะคะที่ช่างที่ร้านที่ทำอยู่ให้ปรับแป้นจมูกตรงเนี้ยให้กว้างลงมาสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้แว่นตัวเนี้ยมันต่ำลงมาหน่อยหนึ่งนะคะการเดินหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ จะปลอดภัยแล้วมันก็จะไม่สูงสูงต่ำๆนะคะลองดูนะคะแต่อย่าให้ต่ำกว่า2มิลเพราะถ้าต่ำกว่า2มิลปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเวลาเราดูหนังสือเนี่ยมันจะต้องคอยชะเง้อขึ้นแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ใกล้ ละแวกแถวสุขุมวิทนี้หรือว่าอยู่ใกล้แถวนี้หรือยังไงอะนะคะ ถ้าสะดวกยังไงถ้ามีโอกาสได้แวะมาแถวนี้ก็ลองดูนะคะเดี๋ยวพาจะปรับให้ได้นะคะยังไงถ้ามีปัญหายังไงพาจะปรับแต่งให้ได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้มาให้ความรู้เรื่อง ใส่เลนส์ สองชั้นนะคะเพราะว่าเลนส์ตัวนี้พักหลังๆก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะแต่บังเอิญนี่เป็นของแม่บ้านในซอย30เนี่ยค่ะลองดูนะคะเพื่อนเพื่อนๆนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะถ้าเผื่อสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ